สวัสดีครับ ช่องปอนด์ บ้านยูทูป พบกับพี่น้องชาวนาทั่วประเทศวันนี้ครับ สิบเก้านาฬิกาหนึ่งธันวาคมสองห้าหกครับ พรุ่งนี้วันที่สองธันวาคมหกหกชาวนาจังหวัดไหนจะได้รับเงินไร่ละพันครับ ธกสโอนครับ พรุ่งนี้เป็นการโอนกลุ่ม E ครับเป็นการโอนวันสุดท้ายของรอบนี้ครับที่จะมีการโอนห้าวัน ตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนเป็นต้นมา พรุ่งนี้ก็เป็นการโอนวันที่ห้านะครับก็จะได้เงินห้าจังหวัดชาวนาจะได้เงิน แปดแสนสองหมื่น ราย แปดแสนสองหมื่น รายนะครับงบประมาณที่โอน เก้าพันสองร้อยแปดสิบสอง ล้านบาทครับ จังหวัดที่จะได้เงินครับก็ประกอบไปด้วย จังหวัดขอนแก่นครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ จังหวัดอำนาจเจริญ จังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ห้าจังหวัดนี้ รอรับเงินพรุ่งนี้ครับสองธันวาคมสองห้าหกหกครับ สวัสดีครับ